เย็ดแม่พาวัวมาแข่งแล้วไม่ได้ชน กูจะแตกแม่เย็ด จะได้แม่มัน
ใจอะนี่ ไอ้ทอง ปลื้อแล้ววันใจอะนี่ ไอ้โตห้ามที่การเตะกู ไม่ไปห้ามต้องเตะไร มึงดังเกินใจว่า
มึงคิดถึงใจกูไหมแก กูพาวัวมาเคียง เคียงแล้ว เย็ดแม่ จะได้แม่เย็ด
มึงด่าใคร
ตามใจใครรับอะไร แล้วกูไม่ได้ชน ชนวัวกันกูชน ชนไม่ได้
ไอ้ทอง มึงต้องเข้าใจ มึงอย่าลืมว่าการชนวัวนี่มันเป็นการพนัน
ไอ้แก้ว กีฬาพื้นบ้าน ก็ยกให้เป็นกีฬาพื้นบ้านชนโค มันเป็นศิลปะคือกัน วัฒนธรรมคนใต้ก็ชนโคกันครักๆ เขามีกันครักๆ และถึงอันนี้วันเตะเคียง วันเตะเคียงก็มากัน 30 กว่าคู่ มึงคิดแล ตีหัว 60 เลยตัวที่มาเคียง เลี้ยงข้าวเลี้ยงไรพร้อมทุกสิ่ง ทำทั้งเพ เพื่อเป็นการกุศลว่าเราได้ชนะลาซัง ได้เบี้ยมามั่งจากการชนวัวนี้ ได้ขายบัตรมั่ง พอได้เบี้ยมาเพื่อช่วยได้จัดปีหน้าแล้ว วันมาเคียง ไม่มีใครว่าไร เคียงกันได้เต็มที่เลย พอถึงวันนี้ชนจะดี แม่เย็ดนายเต็มมัด กูไม่เกี่ยว
ไอ้โตบ้านมึงไกลมา อย่าไปมั่วตอนนี้แม่กูนอน กูไปนอนบ้านมึงจะคืนกันอยู่ กูแลไม่ปลอดภัยเลย ก็จังไว้แล้วมันจะว่าอย่าแรง
แล้วมึงก็เห็นว่าใครสั่งกูได้ตั้งงานหนึ่ง ก็มานั่งเดี๋ยวนี้ใครสั่งได้ตั้งงานหนึ่ง มึงถามเลยดิ กูต่อยมึงยังเบี้ยเป็นเบิ้ลล้านจะดีแม่ สั่งกูแม่แรงไม่มีทาง ไอ้ไรไม่ยุติธรรมกูพูด ไอ้ไรไม่จบไม่สมควรทำ เย็ดแม่กูแหลง ไอ้ไรที่มันไม่ยุติธรรมต่อประชาชนกูแหลงเพ ฟ้าผ่าไปดิ
มึงอย่าจะแหลง อย่าต้องคนขี้ขลาดนี่ มันก็หนังมันจะจริงแล้วเนาะ มึงแหลงน้องคนแก่เนาะ ชัดกุมหัวมึงแหลงที่ ยายมึงก็เบลอแล้ว จัดมันมีการลูกปืนเสือ พอแต่งชาติจูดจูดไปตัวโบ้หนังเกาเอง ไอ้ตัวคนจะแหลงไอ้เสี้ยวก็ปวด เอา ใจเย็น นั่นเหตุผลเป็นพรือเนี่ย ต้องมึงอธิบาย ไม่ได้ก็เดี๋ยวพี่น้องก็สับสน
ไม่สับสนไหนนี่ กูสับหัวก็ตัวเดียวใจดิ วันที่กูพาวัวมาเคียงนะแก้วนะ ฟ้าผ่า มึงอย่าลืมว่าการขวิดวัวให้มาชน เย็ดแม่ไม่ใช่พามาถึงชนเลย ขนาดปลากัดอีเอามาขบนี่มันต้องเลี้ยง มันต้องดูแลให้กินลูกน้ำ ไอ้นี่กูตัดหญ้ากี่วันวะ ที่ตัดหญ้าให้วัวชนกินนะ พาวัวแล่นอยู่กี่วัน เพื่ออะไร เพื่อให้รายได้มันเกิดขึ้น เรามาลาสัง บ้านเราเป็นงานประเพณี ที่เราระลึกถึงแม่โพสพ พอทำนาเสร็จเราลาสัง เพื่อเราระลึกถึงแม่โพสพ ว่ารังเหลือแต่ตอซังเรายังเห็นคุณค่า มึงเข้าใจไหม
จะไม่ต้องดังแรง
ไม่เกี่ยว คนมันก็มาก คนมากก็ไม่ดังไม่ได้ยิน แต่กูเองไงได้ยินไปถึงโบสถ์นายหันกัน มันมามั่งไม่เกินนี้อย่างนี้แม่กูเรา จะแตกแม่มัน
ไอ้ทองเบาๆ เบาๆ เบาๆ เย็นๆ ทองเย็นๆ นะ เย็นนะ ทองเย็น
น้ำแข็งห้าลังก็ไม่เย็นแล้ว กูก็เย็นต่อตายโหงนอนโลงแอร์ กูไม่เย็นแล้ว
ไอ้ทองเห็นดูกำนัน
ไม่เห็นดูใครแล้ว ว่าบ้าดิ
จอยอย่างนั้นก็รับมาแล้วนั่ง
แล้วกูทำโนราเหรอ ฮะ นี่กูทำโนราเหรอ นี่เด็กตุ้ง เด็กตุ้งตุ้ง แล้วกูลุงไหนมึง ฮะ กูเล่นหนังอยู่ไหม
การเล่นนะ แต่เอาในเรื่องเรา
แต่นี่เรื่องเราไหม นี่เรื่องเราไหม ปีไหนได้จัดไม่ได้จัดมันเรื่องใคร เรื่องของพี่น้องทั้งหมู่บ้าน ทั้งประเทศ ทั้งตรังก็ได้ ว่าทั้งอำเภอ ทั้งเพก็ได้ แต่ว่าลาสังที่เขาจัดกันยิ่งใหญ่นี่ งานนี้คือยิ่งใหญ่ทางหัวใจนะ เราอย่าไปแลเวที เราอย่าไปแลอะไร แต่ยิ่งใหญ่ทางหัวใจ ที่เรานึกถึงแม่โพสพ แต่ถึงทีนี้วันที่เคียงวัว ถ้าว่านายมาบอกว่า อย่าชนเลยกำนัน นะ มันอย่าชน มันเคยว่าอะไรอะ กูได้ไม่พาวัวมาเคียง วันชุมกันก็เหมือนกัน แหลงกันให้ชัด ว่าไม่ได้ อย่าเคียง อย่าชน
แล้วกำนันแกขออนุญาตเดี๋ยวไม่นะ เตะชนวัว
ไอ้แก วันลาสังเนี่ย ระดับจังหวัดนี่ก็ไม่ขออนุญาตพรือ นี่กูถามมึงแลที กันไม่ขออนุญาตแล้วเกียรติของกำนันที่แกมาสั่งให้เราเอาวัวมาเคียงกัน แกเอามาสั่งพรือ ถ้าไม่มีหนังสือ ไม่มีข้อความที่เขาได้เซ็นมาให้นั้น เดี๋ยวกูพาวัวไปเล่นทำหยัดแม่ไรอะ
แล้ววันมาเคียง
วันมาเคียงนะแล้ว ไอ้คู่นี้พบกับตัวนี้ พบกับคู่นี้ ไอ้ตัวนี้เข้ากับคู่นั้น แลกันแล้ว สมควรแล้ว แล้วพี่น้องก็คือว่า แหลงไงว่าแฮปปี้ มีความสุขแล้ว พร้อมที่จะได้แลวัวชน เนี่ย เบี้ยไว้จัดปีต่อไป พอวันนี้ชนจริง ว่าบ้านนายมาโดยไม่นัดหมาย มาเหมือนมาฆบูชาเลย มาโดยไม่นัดหมาย
มากัน
หน้าแต่พระพุทธเจ้าก็ชุมนุมพระตอนนั้นมา 2,500 องค์ ไอ้นี่มาไม่ใช่ขี้โร มาไม่ใช่ขี้นายนี่ แต่โบบ้านเรานายโยงมากว่าพระคลาดนายกันแก่ตายโหง แต่กูตื่นตั้งจุดนายฮะ นายจัดแหมได้ตายโหงมันนั่งนะกู เราคนเป็นพันจัดแหมคลาดได้นายกี่คน
มึงอย่าโทษตำรวจไอ้ทอง ใช่ ตำรวจแกมาก็สั่งมาถึงคนเสิร์ฟนู่นสั่งมา ไอ้แกมาก็ต้องทำตาม
แต่ไซตำรวจมีไว้เพื่อดูแลคนเสิร์ฟ ตำรวจไทยมีไว้เพื่อดูแลคนยังเบี้ย จับแต่หมวกคนจนนะอย่าตัดแม่ ตำรวจต้องดูแลคนทุกระดับชั้น เพราะตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าราชการ ไม่ใช่ไปดูแลผู้มีอิทธิพล เข้าใจไหม
มึงเล่นนายน้อย
นายแต่อุบาทว์นั่น นายแต่ดีอย่าเจ็บแทน นี่กูยังลูกยังหลานเนี่ย กูไม่เป็นหรอกเลย ไอ้ข้าราชการนี่อยากไหน อันแต่นั่งเลยหรอกเออ ไม่เบียดเบียนใคร ได้เบี้ยสักบาทก็ได้จากข้าราชการก็ให้มา เราไม่แรงเราทำงาน ไม่เที่ยวรีดไถชาวบ้าน เข้าใจไหม นี่กูแหลงเรื่องจริง กูอันตั้งใจ
ไอ้ทอง เฮ้ย แหลงให้ดีนะ มึงเข้าใจไหม บางทีคุยนะ มึงฟังเบื้องลึก มึงไม่รู้ที ไม่รู้เบื้องลึก ไม่รู้แต่เบื้องขวดกูเหยียบแล้ว อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ ได้ตรง มึงไปเหยียบใส่เบื้องขวดอะ กูถือว่ากูทำให้เลือดตกยางออกจากก่อน จากที่หนักกลายเป็นเบา ในจากที่ถูกยิงอะกูไม่ถูก เพราะว่ากูมันถูกเบื้องขวดแล้ว มึงเข้าใจไหม ถ้าถูกยิงอันมึงก็ไม่ต้องไม่แน่ แต่ว่ากูมันเหยียบเบื้องขวดแล้ว กูถือของแคลด ไม่ใช่กูแลไม่เห็นเลย เบื้องขวดตั้งนี่กูเดินเหยียบมันน้อยๆ พอเลือดออก อุบาทว์อะยอด อาจารย์มนูญบอกแล้วว่างานอย่าจะแหลงงานนี้ มึงแกไปแล้วเนาะ ตุ้มเมียตั้งไว้แล้วเนาะ ก็อาจารย์มนูญ กำเนิดทอง ถึงทีนี้มึงอยากจะพูด อาจารย์มนูญ กำเนิดทอง สั่งมาแล้วว่าอย่าพูด ว่าเราแหลงแต่เรื่องเราอย่าไปแหลง คืองานนี้มันมีเบื้องลึก
แล้วแกไหนไปไหนแล้ว
ไปเล่นโรงหนังแล้ว ถึงมึงคือว่าอย่าพูด
แล้วแกชื่ออะไรก็ว่า
มนูญ ผู้สร้างเรามา
นามสกุล
กำเนิดทอง
กำเนิดทองเท่ากับเกิดกูมา นี่เมื่อกำเนิดทองมาแล้ว ดูแลทองกันเลย อย่าให้ทองนั่นกันแต่สวนเลย เด่นนู่น
อันนี้อยากเด่นนู่นเหรอกับอาจารย์
ไม่เกี่ยวแล้ว คุยกัน
ก็สั่งมาหลายคน เดี๋ยวใจก็ว่าเนี่ยอย่าพูด คือว่า มึงเข้าใจไหมทอง ผู้ใหญ่ดู ผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่นี่เนี่ย ใช่ผู้ใหญ่บ้านนั่น คือว่าคนสืบในช่างนั้นก็สั่งไม่ให้ชนวัว แล้วก็ไม่ให้ชน
ไม่ให้ชนวัวสิ่งหนึ่งแล้ว ไอ้แก้ว แต่กูเกลียดกว่าปาดิ เดี๋ยวมึงลองคิดแลที เขาปาลูกโป่งอยู่กี่วันแล้ว ขอบใจลูกหนังจอมพลมอบรางวัลให้ลูกนี้ ขนาดเด็กยังเข้าใจกูเลย ลูกที่ ทีนี้มึงแหละ ที่เขาปาลูกโป่งนี่ อันนี้จะน่าคือนานลาสั่ง เขาปาลูกโป่งกันอยู่ทุกคืน เด็กปากันอยู่ปอกปัก ปอกปัก ปอกปัก พอคืนนี้คนมากก็สั่งก็ว่ากันแบบนั้นแม่ปา เย็ดแม่ใส่ต้องมาลงอุบาทว์ในคืนกูเป็นน่ะ มันเป็นพรือนี่กับกูมัน เวลากูเดินเล่นจะดีแม่ไปไหนเล่นกันได้อะ พอกูลูกโป่งแม่ปาห้ามอย่าให้ตดกันมาจะแตกแม่มเย็ดมึง ใช้อำนาจมันพันพรือนี่ กูถามแล้วมันอยู่ที่คนไหนนี่ ป้าป้าดิ
ไอ้ทองเบาๆ
ไม่เกี่ยว มนุษย์กำเนิดทองมาแล้วก็ต้องดูแลคนที่กำเนิด ดูแลทอง
แต่นู้นแกมาแล้ว แกบอกแล้วอย่าพูด
ไม่เกี่ยว แหลง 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 แหลงเลย วันนี้ไหนๆ ก็ไหนๆ ไม่ใช่กูออกชื่อใครเสีย แต่กูอยากรู้ว่าใครนี่ที่เป็นผู้ไปบอกตำรวจว่าไม่ให้ชนวัว
คือวัวชนมันต้องได้รับอนุญาต มึงเข้าใจไหม
แล้วเตะบอลน่ะ เตะบอลแต่ก็ชนกันกองลุย เห็นไซไม่ไปจับ พอสู้แดกๆ กันอยู่เลยอย่างนี้ แหมมึงแยก แดกๆ เลือดกันอยู่เลย อย่าตายแต่ดุย แหมมึงแยก